ครับสวัสดีครับวันนี้พา
ไปประชุมมา
มาดูรถแห่
มา
ครับ ดังดังดี เอกซาว คันใหญ่เสียงดัง เสียงดังมากดังกระจกแตกนะครับ เบอร์โทร นะครับ เอกซาว ครับ ลำโพงเขาเปิดได้ด้วยนะครับ ครับ ไอ ลำโพงเขาจะหมุนได้นะครับ อ้าวดูวิธีเขาจะเก็บลำโพงนะครับ
ใส่พลังงาน
นี่ครับวิธีเขาเก็บลำโพงครับ
ครับเดี๋ยว
นี่ครับ
อะไรครับ บัญชี
ครับอัตโนมัติครับ เขาเก็บลำโพงนะครับ
ทำไมถึงได้ยูล่ะ
ปั๊มมันรั่ว เขาเปิดปิดตูดได้นะครับ คันใหญ่มาก สวัสดีครับ